สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับมื้อนี้ผมพาทุกท่านมาลงป่าทางบ้านนาดินจี่ครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ หนองนี่เนื้อที่ประมาณสามไร่ครับพี่น้อง เป็นหนองหมู่บ้านเนาะ ป่าก็จะเป็นป่าปล่อยแหละครับ ป่าปล่อยกึ่งธรรมชาติเพิ่นว่าบ่ได้ลงหลายปีแล้วครับ น่าจะ สองสาม ปีละ แต่ว่าปล่อยปลาซุปีครับ ปลาก็จะมีไซส์น้อยไซส์ใหญ่เนาะ เซียนแหเซียนสะดุ้งก็มาหลายอยู่ครับ ตั้งเฮาอยู่ต่อหน้านี่ครับพี่น้องก็บ่ไกลบ่ไกลปานใดพื้นที่ว่านก็บ่ค่อยหลายดอกครับ เพราะว่าสะดุ้งอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่เนาะ ก็จะได้ว่านกลับขึ้นมาหลังกลับไปทางหน้า หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาว่าคือบ่หว่านสองด่าง ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ การที่เฮาหว่านหลายนี่คือเพื่อว่าจะเอาปลาไว้ในแหเนาะ ช่วงแรกๆครับ ประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาที ปลาตื่นครับปลาตื่นเฮาจะได้ปลาแค่ช่วงนั้นครับพี่น้อง การที่เฮาใส่แหหลายก็คือดึงปลาไว้นำเฮาบ่ให้ปลาไปทางอื่นเนาะครับ เพราะว่าเฮาจะเสียเปรียบสะดุ้ง สะดุ้งนี่เพิ่นจะยกเอายกเอาเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีแนวกีดขวางบ่มีแนวของคาครับ สำหรับแหนี่ยามเฮาหว่านลงไปคันเอาขึ้นมามีกิ่งไม้มีเหอะมีเศษไม้เฮาก็หว่านบ่แตกครับพี่น้องเฮาก็สิใช้เวลา เอาหญ้าเอาไม้ออกเนาะ ก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยจังซี่ล่ะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องหว่านหลายด่างแหนี่มีข้อดีหลายอย่างครับ ยามเฮาหว่านลงไปเฮาก็จะไปครอบปลาเลยเนาะสะดุ้งนี่ยามตั้งลงไปอาจจะไปทับปลาลงไปครับสะดุ้งคันปลาบ่แล่นไปใส่ข้างในก็บ่ค่อยได้ แต่ว่ายามเฮาหว่านแหลงไปนี่ บาดใดบาดนั้นครับคันปลาอยู่กลางแหก็คืออยู่ในเผาแหละครับพี่น้อง น้อยนักน้อยหนาปลาจะออกได้เนาะเพื่อความไวครับ วินาทีทองเฮาออกได้หลายก็คือ ได้หลายแหละครับพี่น้องจังจะทันสะดุ้งเนาะ บอกง่ายๆก็แฮตทริกของเฮาแหละครับความสามารถของเฮาคันเพิ่นบ่ห้าม ลงรถครับ ลงได้ลงรถหว่านสิบด่างก็หว่านลงไปรถครับคันเพิ่นบ่ห้าม ทำรุ่นนำกันครับพี่น้องมื้อนี้จะหมานคือบ่หมานบัตรราคาสามร้อยนะครับ
นักกีฬาเข้าที่เอามาแล้วโอ้ยมาแล้วพอท่านละนับหนึ่งถึงสามอยู่
ลุ ย
อ้าว ยาวว่าเนี่ยมันมันนะครับมันมันอยู่เออ
<laughs> มื้อนี้คนก็
อ้าวน่าน่าเห็นบ่นะครับ
ค่อนข้างหลายอยู่จ้า
อ่า
พี่ตุ้มมีแหสามดาง
เอาผู้นี้ผู้นี้เห็นบ่หัวหน้าทางทิศตะวันออกหัวหน้าดงเดงดงเดงแล้วหัวหน้าเอา
อื้อปลาคือบ่โดด
มันครับมันมันมั้น
โอ
พูดน่ะทั้งพุ่นละดังทั้งพุ่นน่ะ
ผู้เพิ่นได้ปลานิลก็มีจ้า ฝั่งทางนี้ เขาสะดุ้ง
เอามองนั่นปล่อยไว้ว่าเห็นอย่างมองนั่นแหม่
โอ้
อ่าพ่อใหญ่บ้านเอาไปปักหลักแม่เอาพุ่นน่ะ
สะดุ้งข้างหลังพี่ตุ้ม
พุ่นน่ะอยู่แจทั้งตะวันออกเฉียงใต้ของ
ปาด
ของสระพุ่นน่ะ
ปลานิลจ้า โอ
อ้าวครั้บขอให้ มันหมานนะครับขอให้โชคดีนะครับ
โดดดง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 เลย
ขอให้โชคดีตอนนี้ปลากำลังตื่นแลนทั่วสนามนะครับตอนนี้โอ้นะครับทั้ง
อืม
ทิศใต้พุ่นนะครับ กำลังห่าวครับ
คุณนะจ้า บาทเดียว
เออ
เปิด
อันผู้ใดได้ตัวใหญ่เพิ่นใส่ใส่ปลาใด
โอ้ ขาวจูนพูน ปลาจีนจ้า
แต่ว่าด้วยความห่วงใยนะครับมันมีปลาตัวหนึ่งประมาณ
ปลาจีน เปิด
ประมาณแปดโลนะครับ อ่า ประมาณแปดโลกว่านะครับมันบ้อนเลยเบิ่งอยู่นะครับติดสะดุ้งผู้ใดก็ถือว่าเป็นความช่วยของ
อืม
ของสะดุ้งด่างนั่นนะครับเด้อ
ทางพุ่น
อ้า
เปิด
ว พ่อหน้าพ่อหน้าพ่อยี่นี่ โอ้ย โอ้ยได้ปิ้งแล้วดังไฟเฮาดังไฟฮะนะครับ
<laughs>
เออไปซื้อเอา เอาเขาซื้อให้บ่ โอ้
ลุ้นไปกับพี่ตุ้มจ้า
ยผู้ผู้ใหญ่บ้านซื้อให้
กำลังสาวแหขึ้นมา
ได้แล้วได้ปิ้งแล้วเอาฮะคณะกรรมการเอา
ส่วนมากจะมีแต่ปลาจีนจ้า
อ่า
ปลาจีนน้อย
ไปสั่งเบียร์มา
ปลานิลก็มีอยู่ เพิ่นว่ามีหลายปลาอยู่จ้า
โอ้เบียร์หามไปสั่งบังเอิญมาสั่งว่า มาเอาอยู่ใต้มะขามอย่างเดียวมาสั่น
บ่มีจักแต้ม บ่แม่นลอดแหเราบ่
ผู้ขายก็มีแต่ผู้งามงาม
เขียวเหนียวซับเราเจ็ดเซนจ้า
มีแต่สาวคู่นะครับสาวคู่ผู้งามงามผู้ใดบ่เคยเห็นคู่ผู้งามกับมาเบิ่งเอานะครับเด้อ
โอ้พุ่นน่ะ ปลาไปแตกสวดๆอยู่ฮ่ม ฮ่มสำสาทางพุ่นจ้า
เออเครื่องโสดมาสั่นว่า
โอ้
น้ำแข็งมีไว้ให้น็อตปลาพร้อมนะครับ โอ้ยขายบ่ขายครับขายทุกอย่างทุกอย่างหา รายได้นะครับเข้าโรงเรียนใต้โฮมหมักซ้ำสานะครั้บพี่น้องหันไปเบิ่งทางพุ่นนะครับเด้อ
เงียบกริบเลย โอ ปลาโดโจ้แล้วพ่อ
อันคู่ประวิตรห้าอบาทเดียวนี่แล้วว่าคุ้มแล้วว่าท่าน
ป๊า ด สะดุ้ง สะดุ้งทางหน้าพี่ตุ้มจ้าปลานิล
เอา เว้ยพุ่นนะพี่น้องเอาโอ้ยโอ้ยบ่บ่บ่อายครับบ่อายไม่อายนะครับเพราะว่าได้จริงๆนะครับปลานี่
ปลานิลปลาจีน โอ้
คุ้มค่าจริงๆนะครับสมราคาสมความคุยดอก
ปลา
สมเวบ้านเพิ่นให้ไปประกาศทั่วบ้านทั่วเมืองเพิ่นอยู่พุ่นนะครับทั้งคุณก็เอาว่าท่านเบิดอยู่นะครับ
ปลาเขาฟังเบิดปลาเขาฟังเบิด
ข้าวบาทเดียวก็ยังปบอยู่เบิดเมื่อ โอ้ยครับ
ป๊าดปลาหยังนั่นน่ะ
ไป โอ้ ยไปยังไง
โอ้ เราได้แต้มอยู่จ้า
ปลาอีสบอ่ะ
สองแต้ม อู้
ปลาอีสบปลานิลปลาตะเพียนปลาในปลาท่องโกนะครับมีหมดทุกปลาเลยนะครับ
เสื้อส้มๆจ้า บ่รู้ว่าเพิ่นได้ปลาหยัง โตอย่างใหญ่เลยจ้า
เอาครับอ่ะ
โอ้
ลุ้นนะครับลุ้นตรงกลางสระนะครับผู้ใดเลือกทำเลได้
เราได้มาสองแต้มแล้ว
ทำเลดีนะครับผู้ใดได้ทำเลดีผู้นั้นโชคดี
อืม
แม่นบอกครับถ้าผู้ใดเอาหญ้ามองนี่ออกนี่หัวทางเอาเงินบ่โอ้ยมันก็เป็นจุดมันเป็นความประสงค์ของทางโรงเรียนต้องการทำความสะอาดหญ้ามองนี่บ่อยู่แพ้บ่เอามางอกแพ้นั่นมางอกสนะคันว่าป่ามันอยู่นั่นน่ะ
เหอะหลาย <laughs> ปลาหลายอยู่จ้าปลาหลายอยู่
อ่ามันมีแพ
ปลานิลโตบ่ใหญ่ปานใดจ้า
นะครับแล้วก็มีหญ้านะครับหญ้าป่ามันก็มาอยู่หญ้านี่แหล้วเนาะเออไล่ออกให้เพิ่นเนี่ยครับไล่ป่าออกจากหญ้าเพิ่นเนี่ย
อืม
เออมันก็สิแล่นอ้อมสาครับ
สะดุ้งด่างนี่หมานปลานิลดีดีจ้า
แล่นอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละมันบ่ไปไสนะครับถ้าป่าอยู่ในองค์แท้ๆยัง
ปลาเข้าฝั่ง
แล่นจับจังไดก็บ่ได้หมานไปหมานมันครับพี่น้องแต่ว่าก็ขอให้มันหมานนำกันเบิดทุกคนนะครับ
โชคไผหมานมันจ้าบัตรราคาสามร้อยบาท โอ้
โชคดีขอให้หมานหมาน
พู้นน่ะจ้า
อันนี้ประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ
ปลาอยู่ฝั่ง น้องเต้ยก็มาจ้ามื้อนี้
อันนี้สั่ง ให้ลูกน้องดังไฟแล้วนะครับ
โอ้ ได้แต้มเดียวของเรา
ดังไฟแล้วเพิ่นเจียวหมูมาย่างมาสั่นเอาหมูก็เอามาแล้วโอ
ปลาเข้าฝั่ง
้
โอ้ พ่อเพิ่นก็หมานตั่วนั่นน่ะ
เอาได้แท้
แห
เออเอาใครว่าท่านกินข้าวนะครับมามามาครับเอ๊ท่านอบตนะครับ
แหปลานิลน่ะ โอ้
อบตนเรศคนเยี่ยมนะครับบริการทุกระดับประทับใจเพิ่นมาหาป่าแต่ของเจ้าของเอาหมูมาย่างนะครับหมูมันเหลือแต่เมื่อคืนนะครับงานเพิ่นฉลองกีฬาเพิ่นได้แชมป์กีฬาอบต
<laughs> ปลาเข้าฝั่งเบิดแล้ว
ฉลองหมูหมูเพิ่นย่างเลยเอามาย่างในงานหาป่ามื้อนี้ครับเป็นไงแม่คุ้มอยู่บ่แม่คุ้มอยู่ดอกนะแม่เนาะ
<laughs> จักคุ้มบ่คุ้ม
เออเพิ่นมาปิดจังมุ่งมาสั่งสองทุ่มครึ่งครับเพิ่นมีสปอตไลท์ให้มื้อนี้
<laughs> คุ้มบ่คุ้มเดี๋ยวเราจั่งไปลุ้นไปเบิ่งนำกันจ้า
เออสปอตไลท์ใต้ไฟให้พร้อม
บัตรราคาสามร้อยบาท
เอาจนพุ่นละ
แพสี่ร้อย
เอาจนในน้ำใจพุ่นละว่าสั่น
บัตรค่อนข้างราคาสูงอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็สู้ ห้าร้อยก็ไปมาแล้ว <laughs>
โอ้ยผู้ใดก็ได้เนาะพุ่นน่ะถือกับผู้เดียวแม่อันคุณแม่เรามีของบ่น่ะแม่ มันเล่นของบ่คุณแม่น่ะปลาก็ไปถือก็สะดุ้งเพิ่นเนี่ย
<laughs> เพิ่นหมาน
สะดุ้งเพิ่น
สะดุ้งเพิ่นหมาน
ใส่ด้วยเอ็นเอียงเนาะมันคือหมานแท้ พูดน่ะปลาพวก
โอ้ปลาหลายอยู่จ้า
เออ
แต่ว่าบ่ค่อยโดด
พ่อใหญ่เนี่ยต้องใส่ตัวซอยบ่
ปลาบ่ค่อยโดดปานใด เพิ่นยกบาดใดก็ได้บาดนั้นอยู่จ้า
อ่าโถ เอาดังไฟครับดังไฟ ไฟได้ครับ สามารถปิ้งปลาได้แล้วครับตอนเนี้ย สามปีนะครับสามปีแล้วยังไม่ลงนะครับ
อันเด้ได้ปลาตัวหนึ่งอยู่ <laughs> ได้ปลานิลน้อยอยู่
ยังไม่ได้ลงจักเทือมีแต่ปล่อยครับปล่อยนะครับ
เราได้ปลานิลน้อยอยู่จ้าแต้มหนึ่ง
เออได้มาตั้งใจกับปล่อย
ส่ำฝ่ามือนี่ล่ะ
เออจาก
ปลานิลน้อย
กรม
เจ็ดเซนของเราเขียวเหนียวซับ
ประมงนะครับโอ้ ยทั้งปีบาทนี่เบิ่งเอาไปน้องเอ้
ป๊าดสะดุ้งหลังนั่นแหม
ยมันทอดแต่บาทนี่ เอออันนี้ปลาอีสบครับปลานิ่นปลาตะเพียนปลาใน เออ มันแล่นแหละครับมันตื่นนี่เพราะว่าเขาเจ้าไปเล่นเหาะนี่
อื้อปลานิลก็หลายจ้า ปลานิลหลายอยู่แต่บ่ทันได้ใหญ่ปานใด
ทั้งคนไปไล่เหาะออกมันก็แล่นหนีแล้วบัดเอา มันไปมันมันพี่น้อง
โอ้
เอาเฮ็ดจังไดผู้มาที่หลังไงเพิ่นลงหรือว่านี่ผู้มาที่หลังอ่ะ
พู้นน่ะจ้า
อ่าลงแม่เนาะว่าจะซื้อบัตรเนาะ
แตกสวดสวดอยู่
อ่ามาครับมามามาที่หลังก็ลงแม่เยี่ยมพี่เยี่ยมน้องนะครับ
โอ้ หมานปลานิลแล้วพ่อ
มาหาพ่อหาแม่
ได้ญ้อนตาฝั่งอีหลี
ครับมา หาปู่หาปลานะครับหาอยู่หากินนะครับ
มามาเข้าฝั่งเราอะ
อ่าเป็นการ
ได้แต้มหนึ่งเบาเบาจ้า
สนุกสนาน และเล่นสงกรานต์ไปในตัวด้วยนะครับ
ปลาจีนน้อย
อ่าสระนี้นะครับเป็นสระ
มีบ่แม่น ปลานิลน้อยจ้า ปลานิลน้อย
อ่าที่ราชพัสดุนะครับ
อืมพี้
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ อ่า มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับมอบให้เป็นที่สาธารณะนะครับให้เป็นสมบัติของโรงเรียน
พ่อเพิ่น อยู่รอตาฝั่ง พ่อเพิ่นอยู่รอตาฝั่งเพิ่นก็หมานคือกันจ้า
โรงเรียนก็ได้ดูแล
แหแพเด้อนี่ แหแพอยู่รอฝั่ง
ได้ พัฒนาได้
โอ
ปล่อ้ยปลา นะครับสองปีนะครับที่ผ่านมา
ปลานิลตัวใหญ่ใหญ่ตั้งสองตัว
ยังบ่ทันได้ลงจักเทือ มาปีนี้เป็นปีแรก
อันนั้นก็น้องเต้ยจ้า น้องเต้ยก็หมานอยู่
นะครับ ถ้าได้รับความร่วมมือร่วมใจพี่น้องน้อยความร่วมมือจริงนี่ ปีหน้าก็จะเอามาปล่อยหลายๆกว่าเก่า ให้พี่น้องเขามีความมั่นใจนะครับว่ามีปลาจริงๆ ปีหน้ามากก็สิบ่ผิดหวังครับ ใช่หรอผู้ใหญ่บ้านไปใช่
ฝั่งทางนี้บ่มีผู้หว่านเลยปลาสิอยู่นี่
ว่า
ทางหน้าแพรวนี่
เออ มีอย่างแน่มีอย่างแน่ เออครับผมเครื่องดื่มสุยางนะครับ มีทั้ง เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ เอ็ม ร้อย Pro เออมีช้างมีเสือมีสิงห์ มีกระทิงแล้วก็มีแรด ขาวด้วยนะครับ เออมานะครับให้สนับสนุนเพิ่นแน่นะครับเพิ่น
อ่า
ลงทุน
บาทละแต้ม บาทละแต้ม
แม่นบอก
สะสมกันไป
ปลามันแตกออกจากเหยาะแล้วมันบ่
โอ้ สะดุ้งดังนั่นจ้า
โอ้ยพุ่นไปหาพี่น้องทั้งพุ่นละบาทเนี่ยหาเอาพี่น้องหาเอาทั้งพุ่นเฮาปลาเลี้ยน้ไปหาเพิ่นแล้ว
พู้นน่ะ โอ เสื้อส้มส้ม พู้นน่ะจ้า
บ่เบิดครับบ่เบิดจังไดก็บ่เบิดครับเพราะว่ายกบาดใดก็เห็นบาดนั้น
โอ้หมานแรงหมานแรง
ตัวใหญ่ที่สุดในสาละครับตัวนั้น
ลุ้นไปกับพี่ตุ้มจ้า เขียวเหนียวซับของเรา
มัน เมื่อเดือนที่แล้วนะครับมันมีมีปลาดุกตัวหนึ่งนะครับประมาณห้ากิโลครึ่งนะครับมัน
มื้อนี้อากาศค่อนข้างร้อนเลยจ้า ร้อนอ้าวแรง
มันขึ้นมาเกยตื้นอยู่แพ
โอ้ บาทละโต บาทละโต
สงสัยมันสิอิ่มแห้งนะครับขึ้นมาเกยตื้นอยู่แพ
ปลานิลน้อย
กระดาษซ่อนไว้นะครับ
<laughs> ป๊าด สะดุ้ง โอ้ น่าจะเป็นปลานิลใหญ่จ้า เสื้อแดงแดงกำลังตักอยู่นั่น
อันกติกาเรามีอยู่ว่ายังไงครับหางบัตรให้ให้ให้คนที่ได้ได้ได้ปลาตัวใหญ่ที่สุดก่อน
ป๊าด โอ้ นี่บ่แม่นปลานิล
หรือหรือจับฉลาก
ปลาสวายใหญ่จ้า
โอ้มันว่ามีหลายรางวัลว่าสั่นครับ
พู้นน่ะเอาขึ้นแล้ว
มีทั้งจับฉลากมีทั้งรางวัลปลาตัวใหญ่ รางวัลที่หนึ่งเป็นอย่าง เราเขาเราเขาคนหนึ่งบอก
รางวัลที่หนึ่งก็หกล้าน <laughs>
รางวัลผู้หนึ่ง รางวัลผู้หนึ่งนี่คู่เตยว่าสั่น เอาอยู่มาเอา นั่นแหละเจ้าต้องใส่ความพยายามสูงแล้วเจ้าว่าเนี่ย รางวัลที่สองคู่เพ่นมาสั่น รางวัลที่สามคู่กอย รางวัลที่สี่คู่อ๋อม รางวัล รางวัลชมเชยบ่
โอ้ บาทละโตอีหลีเนาะเรานี่
เติมมาแล้วครับเติมเพิ่นแน่ผู้ใดเมื่อยแล้วก็ได้ นะครับมีเบิดนะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับมีน้ำในมีน้ำแดงน้ำเขียวน้ำ
<laughs> ปลาจีนมีแต่หัว ปลาจีนน้อย
ที่ โค้กโคล่ามีหมดนะครับ เอาขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเข้ามา จากบ้านใกล้บ้านไกลครับบ้าน หลายบ้านหลายเมืองนะครับได้ยินข่าวนักกีฬานะครับนักกีฬาหาปลาไปสู้หม่องนะครับ บ้านก็ประกาศตลอดว่าหนองบ้านนาดินจีเป็นหนองสุดท้าย หนองสุดท้ายท้ายสุดของรายการนะครับวันที่
ทางนั้นว่าปลาใหญ่ว่าซั้นจ้า
สิบสองแต่ผู้ลางคนตีครับโอ้ยแพงโพดว่าสั่นบัตรแพงเป็นจังไดแล้วคณะกรรมการเพิ่นประชุมกันเนาะเพิ่นเว้าตกลงในที่ประชุมแล้วว่าให้เอาบัตรละสามร้อยบาทว่าสั่น
จักอยู่แหบ่อยู่แห
ผู้ค้านี่ก็อยากได้บัตรละห้าสิบแล้ว
อืม
มันจังถือเนาะ เออ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นว่าเอาต่างเฮ็ดต่างสร้างนะครับ
หมานหมานหมาน อือ
ต่างพัฒนาโรงเรียนเนาะพร้อมนะครับ
<laughs> เป็นกำลังใจให้พี่ตุ้มแหน่เด้อจ้า
ปลาดุกนี่หลายหลายครับ ปลาดุกนี่ประมาณ
มื้อนี้ปลาเราอยากห่างอยู่
สองหมื่นกว่าตัวนะครับเอามาปล่อย
โอ้ สะดุ้งแหม ติดซุบาท
อ่าตัวปลานิ่นนะคนนะครับปลานิ่นอันนั้นลูกมันครับปลานิ่นลูกมัน
ฮะ หนึ่งแต้ม ปลานิลน้อย <laughs> ใส่กำลังน่ารักน่ารักปลานิล
โอ้ย
ได้น้อยได้หลายก็
เอาประธานกรรมการเพิ่นก็ซื้อคือกันเด้อบัตรเพิ่นก็ได้
บ่เป็นหยังจ้าผู้ผู้หมานก็หมาน
เพิ่นสิลงแล้วเด้อบัตรเพิ่นซื้อสองบัตร
ผู้บ่หมานก็บ่เป็นหยัง ถือว่ามาทำบุญนำกันเนาะ
ชุดที่สองก็ไม่ดังพอมาชุดที่สามจุดธูป
อ่า
สิบหกดอกผ่านนะครับเปิดแล้วดังเลยนะครับ
ปลานิลน้อยอีกแล้วบาทละโตอีหลีจ้า
เออแสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอนุญาตบาทค่ำแล้วนะครับ
บาทละโตบาทละโต บาทละโตนี่คันหว่านหลายบาทนี่ก็บ่น้อยคือกันเด้อจ้า เออ คักคักคักสะดุ้งทางพู้น
เอาผู้ซอยครับผู้ซอยสวนครับ
สะดุ้งทางใต้ต้นสามสา
ผู้ใดพายเรือเป็นนะครับมาพายเรือให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
หมานแรง ปลาใหญ่ก็อยู่ฝั่งพู้นจ้า ทางพู้นเพิ่นได้ปลาใหญ่แล้วจ้า เซียนแห พู้นน่ะ นั่นนะจ้า ใหญ่คัก เพิ่นว่าปลาไนว่าซั้น
ใส่ใส่รางวัลที่หนึ่งออกแล้วบอกปลาตัวใหญ่ที่สุดบ่แม่นตัวนั้นบ่แม่นมันมีอยู่ตัวนึงอะนะ
เอาไปชั่งเอาไปชั่ง ไปชั่งเอารางวัล
ปลาในใหญ่
มีเงินรางวัลให้นำจ้า
อาจสิบ่สู่ปลาดุกครับปลาดุกตัวนั้นนี่ผมผมจับมาลูบหลังมือนั่นได้ประมาณห้ากิโลครึ่ง
โอ้
ยังบ่ทันออกครับลูบหลังตบหัวแล้วก็ลูบหลังแล้วนะครับปลาดุกตัวนั้น
ได้บาทละแต้ม บาทละแต้ม เพิ่นว่าปลาใหญ่หลายอยู่ว่าซั้นจ้า
ตัวบักใหญ่ครับ
คนก็ได้ไปหลายแล้วเดะ
ครับ
หลังนี้สามเซน จะมีแต้มบ่
อันผู้แจ็คเราได้ยักโตไปนี่เราวานแล้ววานอีกเนี่ยเพราะว่าเรามืออาชีพมัน
อ๋อหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
เราจะไม่กินของปลา
ปลานิลน้อยจ้า สามเซนของเรา โอ้ ได้ซุบาทซุบาท ได้แต่ปลานิลก็เอาตั่ว หมานอยู่
ขาดระบอกครับ
ปลานิลมันแซ่บเนาะจ้า
ขาดระบอกโอ้ยขาดได้แม่สะดุ้งตัวใหญ่หลายอ่ะ
ปลาจีนน้อยนี่ กินจั่งใดก็บ่แซ่บ บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดกิน <laughs> โอ้ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งปลานิลเรา หนึ่งแต้ม บาทละแต้มอีหลีจ้า บาทละโตอีหลี โอ้ บาทละสองสามโตก็บ่ได้เนาะ <laughs> ได้บาทละโต บาทละโตอีหลี ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอยู่หน่อยหนึ่งจ้าปลานิล เป็นกำลังใจให้พี่ตุ้ม เผื่อพี่ตุ้มได้ปลาใหญ่ เอ้า บ่มีแต้มอีกแล้ว เอานั่นเด้ตัวหนึ่ง อยู่ทางเทิงปลานิลจ้า บาทละโตก็เอาละ สิบเที่ยก็สิบโต มาแล้วปลาใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว โอ้ เออ <laughs> โอ้ ใกล้เข้ามาแล้วจ้าใกล้เข้ามาหาเราแล้ว เพิ่นไล่หนีแล้ว <laughs> ปลาอิหยังพี่ ปลานวลจันทร์ โอ้ ปลานวลจันทร์ใหญ่ ว่าแม่นฉลามน้อยจ้า ว่าจะได้ปลาใหญ่ติ ฟาดให้อยู่สะดุ้ง ฟาดแล้วฟาดอีก ใกล้เข้ามาหาเราแล้วนวลจันทร์ ใกล้แล้วใกล้แล้ว กว่าจะผ่านด่านได้เนาะ ด่านอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ กว่าจะหลุดพ้นออกหม้องนั้นมาหม้องนี้ ออกหม้องนี้ไปหม้องนั้น สั่วสิมาฮอดเรา รอแหน่จักหน่อยจ้า กว่าปลาจะมาฮอดเราเนาะ กว่าจะผ่านด่านได้ มีหนึ่งแต้ม ได้ฮอดไผ่ <laughs> ขาตั้งเจ้าของนี่ละจ้า ตัดถิ้มมื้อเช้านี่ ถิ่มแฮงแท้เป็นตาตับแตกแท้
มา
โอ้ทางนั้นมานแฮงจ้า
เอามานะครับเอาปลามาชั่งกิโลแล้วก็มา
สงสัยจะเมือแล้ว
รับรางวัลพร้อม
ป๊าด
มีรางวัลนะครับปลาตัวใหญ่ที่สุดด้วย
ได้หลายคักเติบอยู่จ้า บาทแรกจนว่าเต็มแหเลย เออ หลังจากที่เงียบไปโดน ได้มาหนึ่งแต้มเบาๆจ้า นั่นน่ะ ตีคิ้วมับมับ <laughs> ตีคิ้วมับมับจ้า ลุ้นจ้า ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ สองแต้ม สองแต้มเบาๆ ปลานิลจ้า ใส่สวยอยู่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอ้ งาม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  เด็กน้อยส่ำนี้ก็หากินเป็นจ้า เก่งเก่งเก่ง คนนั้นแฮ่งหมาน น้องใดน้องนั่น พู้น น้องใดน้องนั่น <laughs> มุดน้ำเอาปลาเก่งเก่ง อันเด้ก็ยังหมานอยู่ หมานอยู่ หมานอยู่ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ <laughs> หากินเป็นก็สุดยอดแล้ว ดีกว่าไปติดเกมติดโทรศัพท์นะจ้า <laughs> โอ้ แยงใส่ปลาเพิ่นคักคักบ่ธรรมดา อือเสียดายเด้
เลขเจ็ดเจ็ดบอกแม่ค้า
พี่ตุ้มเก็บแหแล้ว โอ้ คือบ่เข้าแหเราแหน่
อ๋อ
ป๊าดพู้นน่ะ
นะครับเพิ่นประมาณกันซื่อๆมาหากิโลบัดมาสั่งซะแท้ได้สามกิโลครึ่งครับ
โอ้ ป๊าด นวลจันทร์ใหญ่จ้ะ
สามกิโลครึ่งครับผู้ใดคิดว่าจะของได้หลายก็สามกิโลห้า
สามโลได้อยู่ ปลารวมเรามื้อนี้จ้า
ไปอย่างละพอไปยังเนาะ
บ่คุ้มค่าบัตรดอก <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังจ้า เราได้ปลานิลหลายอยู่ เอาไปอยู่ไปกินจ้า
มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
มื้อนี้บ่ขาย หมานอยู่คันได้ปลานิลน่ะ
บ่ได้ไปต้มเนาะ
บ้านปวกคือกันนะครับ
จ้า พอได้ไปต้ม พอได้ไปปิ้งกิน เผากิน
กิโลห้าขีด
ครับ
ก็ถือว่า
อ่าโถว่ามันสามกิโลห้าขีด
มาทำบุญแล้วก็ มาเล่นน้ำ <laughs> จ้า
ครับ <laughs> ฮ้อนครับพี่น้อง ถ้าพูดถึงซ้ำนี่คันเฮาไปอยู่ไปกินถือว่าได้อยู่ครับ
กิโลห้าขีดครับ
ได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่ดอก
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้แพรวกับพี่ตุ้มมาอยู่สม่ำเสมอเนาะจ้า
มีรางวัลหนึ่ง สองสามสามสองหนึ่งนะครับสามสองหนึ่ง
ผิดพลาดประการใดติชมกันได้จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า